เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
น้องๆ น่ารักไหมคะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักมากๆเลยถ้าอย่างนั้นขออนุญาตให้ทั้งสองท่านนะคะ ได้ทักทายแฟนๆสักนิดนึงนะคะ ทั้งบริเวณด้านหน้า ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านบนด้วย เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา KENGNAMPING ครับผม
สวัสดีครับ มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
กี่โมงกันคะมา
โอ้
ตั้งแต่ห้างเปิดเลยเหรอคะ
โห
โอ้
ขอบคุณมากเลยนะครับที่รอเจอพวกเราแบบจนถึงตอนค่ำเลยก็ดีใจมากๆครับที่วันนี้ได้กลับมาที่สยามอีกแล้ว
ครับ
ก็วันนี้มาอยู่กันที่สยามเซ็นเตอร์นะครับพวกเราก็
ครับ ใช่
มาในงานที่เข้ากับธีมแบบเขมจิราแบบมากๆทุกคนคิดถึงกันไหมครับ
ครับ
ไม่เจอกันนานเลยเนาะ
โอ้โห แฟนๆ
เหรอ
ยิ้มปากฉีกไปถึงหูแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ น่ารักมากนะคะวันนี้ถามความรู้สึกกันหน่อยนะคะว่าเรามา
ครับ
ในงานที่มีความเป็นไทยส่งเสริมความเป็นไทยแบบนี้ รู้สึกไงบ้างในฐานะของที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าซีรีส์ของเราที่กำลัง on อยู่ มันบ่งบอกความเป็นไทยแบบได้ดีมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่สยามเซ็นเตอร์แบบได้จัดงานที่แบบ เป็นความเป็นไทยแบบเยอะมากๆแล้วรวมอยู่ที่นี่แล้วอะไรแบบเนี้ยใช่
ค่ะ
ครับผม
น้ำปิงเลยค่ะ
ครับก็ดีใจมากๆครับโดยเฉพาะวันนี้ธีมคือรักเธอประเทศไทยใช่ไหมครับ
เอ้ ย
ก็รู้สึกว่าพวกเราก็เป็นอีกหนึ่ง unit ตัวแทนเนาะของ Soft Power ไทยในส่วนของซีรีส์โดยเฉพาะแบบ BL Series นะครับก็ เชื่อว่าเขมจิราต้องรอดเนาะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เขาเรียกว่าขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ที่เล็งเห็นว่าพวกเราเนี่ยก็สามารถขับเคลื่อน Soft Power ได้แล้วก็วันนี้พวกเรามารวมตัวกันเพื่อที่อยากจะแบบ celebrate ความเป็นไทยร่วมกัน
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรความเป็นไทยนี้มันแบบน่าภูมิใจมากๆน้ำปิงเห็นสิ่งนั้นแล้วก็นึกถึง
ค่ะ
ในซีรีส์ในเขมจิราต้องรอด EP ล่าสุด
ค่ะ
EP 3 ใช่ไหมครับ
ยังไง
นี่ ยังไงคะอธิบายหน่อย อธิบายนิดนึงอธิบายนิดนึงค่ะ
ก็
อธิบายหน่อย
มันเห็นแล้วมันก็ remind ถึงภาพบางอย่างที่เราเห็นซีนในซีรีส์เนอะแล้วก็คิดได้ว่าเฮ้ย
อ่า
ใช่ก็นั่นแหละครับหลายคนน่าจะแบบ อาจจะได้เห็นซีนนี้เพราะว่าค่อนข้างไวรัลเนาะที่แบบพ่อครูแบบเสกฝนลงมาทำพิธีขอฝนอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบวัฒนธรรมประเพณีอะไรก็ตามในเรื่องนี้นะก็ดีใจที่ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ร่วม กันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้แบบไปสู่ระดับโลกครับ
ค่ะแน่นอนว่าเราพูดถึงซีรีส์ไปเราเกริ่นๆมาแบบนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านได้เล่าสักหน่อยดีกว่านะคะถึงซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามีความสอดคล้องอย่างที่บอกไปนะเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ให้ทั้งต่างประเทศแล้วก็คนในประเทศบางคนในประเทศยังไม่รู้ด้วยซ้ำบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะในเรื่องของอัตลักษณ์ความเป็นไทยขนบธรรมเนียมบางอย่างด้วยดีมากๆเลยเรื่องนี้ขออนุญาตให้เล่าสักนิดนึงค่ะ
ครับ เกี่ยวกับซีรีส์ของเราที่อยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเขมจิราต้องรอดเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับภาคอีสานเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับความเชื่ออะไร
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นความเชื่อทางภาคอีสานที่เกี่ยวกับหมอธรรมเกี่ยวกับผีอะไรแบบนี้
ค่ะ
ซึ่ง เขมจิราต้องการนำเสนอแบบสิ่งนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่า ทางภาคอีสานของเราเนี่ยมันมีวัฒนธรรมอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบความเชื่อเกี่ยวกับภูตผีพิธีกรรม
อืม
การอยู่แม้แต่บ้านเรือนที่แบบที่เรา
ค่ะ
setting ขึ้นมาเนี่ยก็ทุกอย่างล้วนจากอ้างอิงจากภาคอีสานมาทั้งหมดหรือต้นไม้ที่แบบ
ค่ะ
ขึ้นมา
อืม
ตรงหน้าบ้านพ่อครูเนี่ยเราก็ถูก research มาทั้งหมดแล้วอะไรแบบนี้ทุกคนก็จะได้เห็นในซีรีส์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้อะไรบ้างคะคุณน้ำปิงคะถ้าเราดูซีรีส์เรื่องนี้
ถ้าดูซีรีส์เรื่องนี้เหรอครับ หลายรสชาติเลยครับ
หลายรสชาติเลย
<laughs> แต่ช่วงต้นนี้ก็จะเป็นค่อนข้างมีความขมนิดหน่อย
ค่ะ <laughs>
<laughs> ช่วงนี้ก็สามารถรับชมได้โดยที่แบบมันจะมีอะไรสอดแทรกเข้าไปตลอดทั้ง 12 EP นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นอะไรที่เรา เห็นกันชัดๆ อย่างเช่นเรื่องแบบการแต่งตัวเรื่องของ location แบบว่า
ค่ะ
ใช่ใช่
จังหวัดอุบล
ค่ะ
อาหารที่อยู่ในแบบโต๊ะพ่อครูเมนูกับข้าวชุด
อ๋อ
แล้วก็ทุกๆอย่างที่อยู่ในนั้น แม้แต่คำพูดคำจาของคนที่ตัวละครในเรื่องอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเป็น
ค่ะ
element ที่เราแบบสอดแทรกเข้าไปแบบภายในเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้รู้สึกว่ามันค่อยๆแบบซึมซับเข้าไปอะไรเงี้ย
ค่ะ คำพูดคำจานี่คือหมายถึงยังไงคะเห็นในเรื่องไม่เรียกว่าแบบมึงกูกันแล้วใช่ไหมคะเขาเรียกอะไรกันคะตอนนี้ เขาเรียกอะไรกัน
อะไรนะฮะ
ในเรื่องเรียกอะไรกันคะ
เรียกว่าเธอ
เอาเรียกเธอ
ครับ
อีกคนล่ะคะเรียกว่ายังไงนะ
ผมเหรอครับ
ค่ะ
น้ำปิงยังเรียกว่าพ่อครูอยู่เลยครับ
ยังเรียกว่าคร
เพราะว่ายังไม่หายงอนก็เรียกพ่อครูเหมือนเดิม
ู อ๋อ ต้องคอยติดตามว่าอนาคตจะเรียกจากเธอเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า จะเปลี่ยนไหมคะ
ก็ต้องรอติดตามอะ
ต้องรอติดตามด้านนี้บอกว่าพิธีกรหลบๆไปหน่อยจริงเปล่า
เออ
<laughs> ถ่ายไม่ติด
ได้
โอเค โอเคนะคะโอ้ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจตอนนี้3 EP แล้วมีทั้งหมด12 12 EP
ครับ 12 EP
จะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก
ใช่ เรื่อยๆครับ
สนุกสนานขึ้นไปอีก ได้เห็นถึงความเป็นไทยถึงอัตลักษณ์ต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยนี่นะคะน่าติดตามมากๆนะคะอ่ะแน่นอนว่าวันนี้แต่งตัวมาหล่อใช่ไหมหล่อไหมคะ
ครับ
คนหนึ่งมาในแบบลุคสีดำมันแมนนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะจะออกในแนวแบบว่าสีน้ำตาลนะคะ
อ่า
มาแบบว่าอาจจะ เรียกว่ามาคนละสไตล์นิด
กวางน้อยหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่กวางไหม
เป็นกวางน้อยของครอบครัว
อาจจะใช่หรือเปล่า หรือไม่ใช่
แนะนำสักนิดนึงค่ะวันนี้เราแต่งมาในสไตล์ไหนเอ่ย
ครับ วันนี้เก่งเป็นชุดจากแบรนด์ไทย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเรารวบรวมแบรนด์ไทยไว้เยอะมากๆหนึ่งในนั้นก็คือ
ค่ะ
Hunter Studio
อืม
ซึ่งเป็นถือว่าเป็นแบรนด์แบบที่เป็นแบรนด์เขาเรียกว่า gen อะไรนะ
Gen อะไรอ่ะเธอ
gen อะไรตอนนี้
Next Gen Next Gen
อัน next gen
อ๋อ อ๋อเป็น next gen อ่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของตัวแบรนด์ได้ดีมากๆ อย่างเก่งคือ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าคนไทยแบบคุ้นชินกับการใส่ยีนอยู่แล้ว
ค่ะ
ปกติเก่งใส่ยีนเนี่ยก็ใส่ได้แบบแทบจะทุกวันเลยอะไรเงี้ยเป็นแบบเสื้อแบบเสื้อยืดข้างใน
อืม ค่ะ
คลุมด้วยยีน แล้วก็จะมีแบบ detail ของเขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรความแบบ
น้อยแต่มาก น้อยแต่ให้อะไรเราแบบ
น้อยน้อยแต่มากแต่ยังมีความแบบให้ความแบบอะไรนะ
ดี ช่วยหน่อยเร็วๆช่วยหน่อย
อะไรอ่ะ
หน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
ความ
ความมีดีไซน์
มีความ เท่
ความแบบเขาเรียกว่า local เหรอ local แต่ยังทันแบบยังทันสมัยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
นะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช่นะ
เป็นการผสมผสาน
ด้านนี้เออโล่งโล่งเลย เออ
มันมีนี่ไงมันมี
มันมีความเป็นแบบคาวบอยอ่ะ
ใช
ค่ะเออ
่ คาวบอยอุบลหรือเปล่า
มันใช้คำว่า local หรือว่ามันใช้คำว่าอะไรนะ
เรียกว่ามี
เออนั่นแหละ
กลิ่น
ผม
นั่นแหละ
อาย
อยากอ่านใจคุณออกอ่ะผมอยากช่วยคุณนะ
ความเป็นไทย เออ
มีกลิ่นอายมีกลิ่นอาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะกวางน้อยล่ะคะ
ชุดนี้เป็นชุดที่เรียกว่าเรามางานที่เกี่ยวกับประเทศไทย
ค่ะ
เราเลยจะมาเป็นชุดแบบเปิดอกคุยกันนิดนึง
โอ้
ก็มีความแบบอะไรอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็
เห็นไม่ชัดเลยค่ะ
อะไรนะครับ
เห็นไม่ชัดเลยค่ะ
ก็จะประมาณนี้เนี่ย
เออ
<laughs> ก็เป็นชุดอีกหนึ่งชุดที่น่ารักมากๆนะครับจาก
ค่ะ
Greyhound Original นะครับก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่แบบออกแบบมาน่ารักเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Greyhound Original เนี่ยเขาอยู่กับสยามเซ็นเตอร์มานานมากกว่า 45 ปีเนี่ยตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลย
ค่ะ
<laughs> มีใครเกิดแล้วบ้างตอนนั้น
เกิดแล้วก็ไม่ต้องยกมือก็ได้ค่ะ
<laughs> เอายังไม่เกิดกันสักคนเลยเหรอ ก็เขาอยู่กับสยามเซ็นเตอร์มานานมากๆเลยนะครับแบรนด์นี้แต่ว่ายังน่ารักสดใสดูเป็นแบบ
ค่ะ
Gen Z อยู่เลย ก็
อืม
ฝากทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ค่ะ
ชุดกวางน้อยใครอยากลองเป็นกวางน้อย
เอ้ยนะคะ
ชุดนี้พี่เก่งตั้งชื่อให้ด้วยนะเพิ่งรู้ว่าเขาเรียกอย่างนี้แหละ
เพิ่งตั้งเมื่อกี้เหมือนกัน
ครับผม
เห็นปุ๊บหันไปแบบโอ้เหมือนกวางน้อยเลยน่ารักนะคะ
ใช่ใช่ใช่
และนอกจากนี้แล้วยังมีร้านที่ประทับใจร้านชื่นชอบในสยามเซ็นเตอร์ด้วยใช่ไหมคะทั้งสองท่าน
ครับ จริงๆเรามาเดินบ่อยมากหนึ่งในนั้นก็คือร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านอาหารที่นี่แบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารที่แบบเราชอบทานบ่อยๆก็คือส้มตำ ไก่ย่างเนาะใช่ไหมแบบ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อีสานอะไรแบบเนี้ยทานบ่อยมากเออ
อ่า
ซึ่งที่สยามเซ็นเตอร์ม
แนะนำ
ค่ะ
ใช่ใช่
ีร้านมาเปิดใหม่หลายร้านเลยแล้วก็ที่สำคัญแบบอาหารเขานานาชาติมากสมัยตอนที่นั่นปิงเรียนอยู่ที่จุฬาก็ชอบมาเดินสยามเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับแล้วมาเดินแถวข้างบนนี่แหละหาของกินกับเพื่อนๆ
ค่ะ มากับใครคะตอนนั้น
เก่งเก่งเลยครับ
อ๋อ
เก่งเก่งกำลังจะถามเลย
อ๋ออ๋อค่ะค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
มากับใคร
ก็มากับเพื่อนไงครับมากับเพื่อนตอน
อ่า
มากับเพื่อนไง
นั้นผมยังไม่รู้จักคุณเลย
เออถ้ารู้จัก
ผมยังไม่รู้เลยว่ามีคุณครูอะไรไวรัลอะไรครูฝึกสอนอะไรผมยังไม่รู้เลย
แล้ว
อันนี้ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้คือชีวิตคือตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสืออย่างเดียวเลยผมคือแบบผมจะเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไง
มีใครเคยเห็นบ้างฮะ จริงเหรอเคยเห็นด้วยเหรอ เห็นไหมขนาดพี่ๆเขายังเห็นคุณครู ครูหล่อบอกต่อ
เห็นคุณครูหล่อบอกต่อด้วย
พี่เขายังเห็นเลย
เห็น โอ้ย ผมก็เห็นคุณแล้วไงครับทุกวันนี้ผมเห็นคุณมาแบบ2
อ๋อ
ปีกว่าแล้วไง ไม่เป็นไรให้คนอื่นเห็นไปก่อนก็ได้
โอเค
แต่เดี๋ยวเรามาที่นี่นะคะมาเดินบ่อย
อุ้ยแต่ว่ามีอีกที่นึง
ครับ
ๆฮะที่ไหน
อาที่ไหน
ที่ชอบไปเดินกับพี่เก่ง
เอ่ย ค่ะ
ก็คือแอปสลุดสยาม
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
Store ข้างบนครับที่แบบรวมเขาเรียกว่ารวมแบบ
ค่ะ
multi-brand ที่เป็นแบบไทยดีไซเนอร์แบบ
ค่ะ
หลายๆคนที่ออกแบบชุดแล้วก็แบบมาขายแล้วก็ที่สำคัญมีแบบบางทีมีการนำสินค้าที่แบบอยู่ตามที่ต่างๆที่แบบทั่วประเทศไทยมาแบบมารวมไว้ที่แอปสยามสโตร์ด้วย
ใช่
ก็แนะนำเลยใครที่อยากช้อปปิ้งแบบแบรนด์ไทยดีไซเนอร์เนาะหรือว่าแบบแบรนด์เสื้อเก๋ๆที่แบบมีความเป็นไทยเข้าไปเนี่ยก็ลองมาช้อปปิ้งข้างบนดูได้ครับ
ครับ
ได้เลยนะคะก็จะไปตามรอยก็ได้นะคะของทั้งสองหนุ่มนะคะหรือว่าไปลองเดินดูนะคะไปช็อปไปเลือกซื้อเลือกกินเลือกหาเลือกใช้ต่างๆนะคะที่นี่ก็จะมีหลากหลายร้านเลยทีเดียวเนาะโอ้โหวันนี้นะคะก็เราได้ ฟังความน่ารักนะคะของทั้งสองท่านและก็ความเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มีหัวใจที่มีความเป็นความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการแล้วก็มีไอเดียด้วยนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้เชิญชวน ทั้งคนไทยแล้วก็อาจจะมีทั้งต่างชาติด้วยนะคะมาร่วมรักประเทศไทยกับสยามเซ็นเตอร์มหานครแห่งไทยสร้างสรรค์กันดีกว่าเพราะที่นี่นี่โอ้โหอัดแน่นไปด้วยความสร้างสรรค์เลยทีเดียวค่ะเชิญเลยค่ะเชิญชวนสักหน่อย เชิญชวนให้มาเที่ยวค่ะ
อ้าวครับ <coughs> ก็จริงๆ อันดับแรกก่อนอื่นเลยนะครับ KENGNAMPING ขอขอบคุณสยามเซ็นเตอร์มากๆเลยครับ ที่
ครับ
ให้เกียรติ KENGNAMPING มาในงานวันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับธีมของซีรีส์ที่พวกเรากำลังแบบเล่นพอดีเลย แล้วก็ได้ข่าวว่าพี่ๆแบบพยายามอย่างมากที่แบบจะให้พวกเราได้มาร่วมจอยกันที่นี่ ซึ่งพวกเราก็แบบดีใจเนาะเพราะว่าถ้าใครที่ติดตาม KENGNAMPING มานานแล้วก็จะรู้ว่างานแรกๆของ KENGNAMPING เนี่ยคือที่สยามเซ็นเตอร์นี่แหละครับ
ใช
ใช่เรียกได้ว่าแบบเติบโตมาพร้อมๆกันเลยแบบได้รับการเอ็นดูจากพี่ๆแบบสยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่แรกๆก็
่
KENGNAMPING จำได้เสมอนะครับในความน่ารักนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออยากให้แฟนๆหลายๆคนนะได้มาเที่ยวที่นี่นะครับไม่ใช่แค่คนไทยเนาะแฟนๆของเราแบบ inter fan ทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเขาอยากจะผลักดันให้ที่นี่เป็น The Thai Cultural Capital นะครับซึ่งแบบเป็นศูนย์รวมความเป็นไทยไว้ที่นี่เลยก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาท่องเที่ยวที่สยามเซ็นเตอร์ได้ครับวันนั้นมีใครแวะมาสยามเซ็นเตอร์ไหมหลังจากที่มาดูพวกเรา busking แล้ว เชื่อว่าน่าจะมีใครเดินผ่านนี้บ้างแหละมาช้อปปิ้งกินข้าวแถวนี้แหละก็ฝากสยามเซ็นเตอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ครับ ใช่ไหม
ค่ะคุณเก่งล่ะคะฝากทุกท่านให้มารักเธอประเทศไทย
ครับก็ฝากด้วยนะครับวันนี้เรามีแฮชแท็กด้วยนะครับรักเธอประเทศไทยนะครับก็ทุกคนสามารถแบบแชร์ moment ของพวกเราหรือ moment ในงานได้นะครับผ่านแฮชแท็กนี้แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับที่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นศูนย์กลางนะครับความเป็นไทยที่แบบรวบรวมทั้งหมดไว้ที่นี่หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า culture หรือแม้แต่เมนูอาหารร้านอาหารนะครับรวบรวมไว้ที่นี่หมดแล้วก็แนะนำเลยนะครับทุกคนครับ
เห็นมีป้ายอ่ะยกขึ้นมาให้แบบให้อ่านได้ชัดๆได้ไหมคะ เออ อ่านได้ไหมอ่ะแต่ละป้าย อะไรมีท่าขอท่าปราบผีสาวหน่อย
ถ้าปราบผีสาวเหรอฮะ
ได้หรอได้ไหม
น่าจะท่านี้นี่
โอ้ละลายเลย
เพราะว่าวันนั้นแบบ bye bye
ค่ะ
แต่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยเก่ง bye bye ใคร
อันนี้มีคนชัวร์
บ๊ายบายตอบ
อันนี้มีแน่นอนสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายตอบด้วยนะนั่นน่ะ น่ารักมากโอ้มีอีกหลายๆคนนะคะทำหัวใจ3เซตทำยังไงอ่ะหัวใจ3เซต อะไรนะครูพ่อครูสนใจเลี้ยงกุมารอีกตัวไหม
เลี้ยงกุมารอีกตัวหนึ่งเหรอฮะโห
วันนี้น่ารักมาก
ท้องกับเอกก็เอาเรื่องแล้วนะฮะ อ๋อคนนี้เหรอ
<laughs>
อยากเป็นกุมารไหม
ไม่อยากเป็นกุมารนะครับ
แล้วอยากเป็นอะไรฮะ
เป็นโบร แล้ว อะไร โอ้
อ่ะง้อให้สำเร็จง้อให้สำเร็จ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เมื่อกี้จะให้เวทีกับทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
เราจะให้ทั้งสองท่านได้มาโชว์ให้กับทุกท่านนะคะ ได้ชมเสียงเพราะๆและความน่ารักนะคะเอาว่าตอนนี้นะคะ บนเวทีนะคะ ก็พร้อมแล้วแต่ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ถ่ายรูปเอาไปถ่ายรูปไปแล้วนะคะ หรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ฝากใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะคะ เรามีแฮชแท็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กแรกนะคะสยามเซ็นเตอร์ X เก่งน้ำปิงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กด้วยนะคะ รักเธอประเทศไทยนะคะสองแฮชแท็กนะคะฝากใส่ให้ด้วยเนาะนะคะสยามเซ็นเตอร์ X เก่งน้ำปิงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กรักเธอประเทศไทย ถ้าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราให้เวทีนี้เลย
ขอบคุณครับ